ผู้บัญชาการทหารบกนะคะแสดงความเสียใจเหตุการณ์รุนแรงโดยแนะนำให้ทุกฝ่ายนั้นคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศอย่าขัดแย้งจนทำให้ประเทศนั้นล่มสลายพร้อมกันนี้ก็ยืนยันด้วยนะคะว่าทหารจะไม่ใช้กำลังมายุติปัญหาพร้อมเร่งรัฐบาลหาตัวผู้ก่อเหตุให้ได้เร็วที่สุด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกกล่าวชี้แจงถึงบทบาทของกองทัพผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าว่า สถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมีเพิ่มมากขึ้นกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งส่งผลให้มีเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนผู้บริสุทธิ์บาดเจ็บสูญเสียเป็นจำนวนมาก ส่วนตัวจึงขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และอยากย้ำไปยังส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งรัฐบาล ศูนย์รักษาความสงบหรือสรส และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้เร่งดำเนินการยุติความรุนแรงและความขัดแย้งที่เกิดขึ้น พร้อมเร่งดำเนินการจับกุมตัวผู้กระทำความผิดโดยเฉพาะกลุ่มที่ใช้อาวุธสงครามมาลงโทษให้ได้โดยเร็วที่สุด ขณะที่การแก้ปัญหาความขัดแย้งซึ่งเกิดขึ้นจากความเห็นต่างของทุกกลุ่มทุกฝ่ายนั้น ในส่วนของทหารอยากขอร้องให้ทุกภาคส่วนหันหน้าเข้าหากันและร่วมกันหาทางออกให้กับประเทศ โดยไม่ยึดติดความอคติส่วนตัว และท่ามกลางสถานการณ์ทางการเมืองที่ร้อนแรงอย่างในปัจจุบันนั้น ก็ได้มีบางกลุ่มพยายามนำกองทัพเข้าไปเกี่ยวโยงกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้น รวมทั้งพยายามพาดพิงกองทัพให้เกิดความเสียหาย ขณะเดียวกันก็ได้พยายามยุยงปลุกปั่นให้กองทัพใช้กำลังทหารเพื่อยุติความขัดแย้ง ซึ่งความเป็นจริงการใช้กำลังไม่ได้ช่วยให้ความขัดแย้งยุติลงได้ แต่ตรงกันข้ามกลับทำให้สถานการณ์รุนแรงและแย่ลงกว่าเดิม
ผมก็มุ่งหวังให้การแก้ปัญหา ของประเทศชาติในครั้งนี้นั้น ได้ดำเนินการไปอย่างสันติวิธีแล้วก็รวดเร็ว แล้วก็ไม่สร้างความขัดแย้ง อีกต่อไป ขอบคุณครับ
ดังนั้นกองทัพจะไม่ดำเนินการอะไรที่เป็นการทำร้ายหรือซ้ำเติมประเทศชาติ ซึ่งในส่วนของรัฐบาลและประชาชนก็เช่นเดียวกัน ก็ควรจะมองประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้งมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ประเทศชาติจึงจะเดินหน้าต่อไปได้อย่างสงบสุข ไม่อย่างนั้นประเทศชาติก็จะล่มสลายและไม่มีใครที่จะเป็นฝ่ายชนะหรือแพ้ แต่มีแต่มีแค่ความสูญเสียเท่านั้น ทั้งนี้นะคะเมื่อกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุกาดม็อบประชาธิปัตย์ยิงทหารนอกเครื่องแบบบริเวณถนนแจ้งวัฒนะฝั่งตรงข้ามบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยขณะนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ จากกรณีดังกล่าวก็สร้างความไม่พอใจ ให้กับเพื่อนๆและรุ่นน้องของทหารดังกล่าวเป็นอย่างมากนะคะ จึงได้มีการโพสต์ Facebook ตัว ไอ ดี ที ยู เอส เอส เอ วาย ยู เอ็น เอ เอ็ม โอ เอ็น นะคะ พร้อมนำภาพทหารที่ถูกยิงออกมาเผยแพร่ โดยระบุว่าถูกกาดม็อบม็อบบริเวณถนนแจ้งวัฒนะของพุทธอิสระ ระดมยิงปืนใส่ขณะขับมอเตอร์ไซค์ผ่านด่านกาด โดยที่ไม่มีการเรียกถามแต่อย่างใด ทั้งนี้ได้เรียกร้องให้ผู้บังคับบัญชาไม่นำตัวกลุ่มกาดที่ลงมือ มาดำเนินคดีตามกฎหมาย และหากไม่มีการจัดการใดๆ ก็เตรียมนัดแนะกันนำกำลังพร้อมอาวุธเอาไปเอาคืนอย่างแน่นอน